สวัสดีครับพี่น้องชาววัว เมื่อเร็วๆมานี้นะครับ ก็มีการแนะนำโคสายพันธุ์ใหม่นะครับ ซึ่งพัฒนาโดยกรมปศุสัตว์ นั่นก็คือโคสายพันธุ์ไทยแบล็ก DLD นะครับ ก็มีคลิปการแนะนำสายพันธุ์นี้นะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดียหลายๆช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ สามารถสร้างกระแสการรับรู้ จาก สังคมคนเลี้ยงวัวได้ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่เท่าที่ผมได้ติดตามความคิดเห็น ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างที่กล่าวขั้นต้นแล้วนะครับ ผมกลับพบว่า เสียงตอบรับจากสังคมคนเลี้ยงวัวนั้นไปในทิศไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนะครับ มีความคิดเห็น จำนวนไม่น้อยนะครับ ไปในทางทิศไปในทิศทางที่ว่า แก้ไขปัญหาไม่ถูกจุดนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในบ้านเรานะครับ ประสบปัญหาราคาเนื้อตกต่ำนะครับ รัฐบาลหรือราชการเนี่ยไม่ได้มาช่วยการแก้ปัญหาเรื่องของการตลาด แต่กลับแก้ไขปัญหาโดยการนำเสนอโคสายพันธุ์ใหม่ ซึ่ง มันไม่ถูกต้องไม่ถูกจุดนะครับ นี่คือความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ที่ผมอ่านอ่านผ่านทาง ช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แต่ในความคิดเห็นของผมนะครับ ผมขอชื่นชม กรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็ขอชื่นชมคณะผู้วิจัยนะครับ ผม เชื่อว่าโครงการนี้เนี่ย เป็นโครงการที่ดีนะครับ แล้วก็โคสายพันธุ์ไทยแบล็กเนี่ยเป็นโคเป็นโคสายพันธุ์ที่น่าเลี้ยงน่าลงทุนเป็นอย่างยิ่งนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศ ในเขตร้อนนะครับ ที่มีพื้นที่เป็นที่ราบขนาดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำหรือว่าจะเป็นที่ราบสูงนะครับ ซึ่งสามารถปลูกพืชพันธุ์ได้อย่างหลากหลายนะครับ ตลอดทั้งปีนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยจึงยึดอาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลักนะครับ แต่เป็นที่น่าแปลกใจว่า มีเกษตรกร ในประเทศไทยนี่นะครับ เกษตรกรของบ้านเราเนี่ยนะครับ มีน้อยคนมากที่จะประสบความสำเร็จสามารถสร้างฐานะให้อยู่ดีกินดีได้ และทุกปีเรามักจะได้ยินปัญหาเรื่องราคาพืชผลทางการเกษตรตกต่ำอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าว เป็นมันสำปะหลัง เป็นยางพารา เป็นปาล์มน้ำมัน หรือพืชผักผลไม้ต่างๆนะครับ รวมถึงปศุสัตว์นะครับ จะเป็ดจะไก่จะวัวนะครับ ก็มักจะมีเรื่องของปัญหาราคาพืชผลทางการเกษตร ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำอยู่ตลอดทุกปีนะครับ ซึ่งก็เป็นภาระต่อรัฐบาลที่จะต้องสูญเสียงบประมาณเข้ามา ดูแลช่วยเหลือ แก้ปัญหาให้เกษตรกรอยู่ตลอดเวลานะครับ ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่า เกษตรกรส่วนใหญ่ของบ้านเรานะครับ ไม่ไม่ชอบศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไม่ชอบปรับตัว ไม่พยายามปรับปรุงตัวเองให้สามารถตอบรับกับความท้าทายใหม่ๆที่ เกิดขึ้นตลอดเวลาบนโลกใบนี้นะครับ จากเหตุการณ์การแนะนำวัวสายพันธุ์ใหม่นะครับซึ่งเป็นวัวไขมันแทรกเป็นวัวพรีเมียมนะครับ อของกรมปศุสัตว์ในครั้งนี้นะครับแล้วก็จากเสียงตอบรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่จากเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเนี่ยนะครับ มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ สอดคล้องกับ ข้อกล่าวของผมที่ว่าเกษตรกรของเราไม่รู้จักปรับปรุงตัวเองไม่รู้จัก ขวนขวายปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นให้สามารถแข่งขันได้กับโลกในการแข่งขันยุคยุคใหม่นะครับ การแก้ไขปัญหาที่ถูกจุดก็จะต้องไปแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับ ถ้าไปแก้ที่ปลายเหตุเนี่ย ปัญหามันก็จะเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับดังนั้นเนี่ยในการแก้ไขปัญหาที่ถูกต้องและจะไม่เกิดปัญหาซ้ำก็คือจะต้องแก้ไขที่ต้นเหตุนะครับ ปัญหาราคาวัวตกต่ำปัจจุบันนี้นะครับเกิดจากการมีปริมาณวัวที่มากเกินความต้องการของตลาดนะครับแล้วก็เป็นวัวที่เป็นวัวเนื้อแดงซึ่งเป็นวัวที่มีราคาเนื้อต่ำนะครับ ที่ซ้ำร้ายกว่านั้นก็คือ ต้นทุนในการเลี้ยงวัวเพื่อผลิตเนื้อแดงในบ้านเรานะครับ ก็ยังสูงกว่า คู่ประเทศคู่แข่งอีกด้วยนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวในบ้านเราตอนนี้นะครับ เหมือนเป็นคนที่เอาแต่ใจเกินไปนะครับ ต้องการมีความต้องการที่ไม่ได้อยู่ในพื้นฐานไม่ได้อยู่บนพื้นฐานที่สามารถที่จะตอบสนองได้นะครับ เกษตรกรรมและเกษตรกรก็คือผู้ผลิตสินค้ารูปแบบหนึ่งนะครับ ผลผลิตหรือว่าสินค้าที่ เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวผลิตเพื่อจำหน่ายก็คือวัวนะครับเนื้อวัวนะครับ ถ้าอยากขายได้ราคาถ้าอยากมีกำไรนะครับก็ต้องทำสองสิ่งนี้นะครับ อย่างแรกก็คือผลิตสินค้าที่มีมูลค่าสูงนะครับอย่างที่สองก็คือลดต้นทุนการผลิตให้ต่ำที่สุดนะครับ เราต้องยอมรับกันได้แล้วนะครับว่า วัวเนื้อแดงเนี่ยเป็นสินค้าที่มีมูลค่าต่ำถ้าเราอยากจะขายวัวขายเนื้อของเราเนี่ยให้ได้ราคาดีๆเราก็ต้องเลี้ยงวัวที่มันมีเนื้อราคาที่ดีๆนะครับ เนื้อวัวไขมันแทรกก็จัดเป็นเนื้อที่มีมูลค่าสูงนะครับดังนั้นการที่กรมปศุสัตว์เขาแนะนำสายพันธุ์วัวที่สามารถผลิตเนื้อไขมันแทรกที่มีมูลค่าสูงได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ กว่าจะถึงวันนี้นะครับกรมปศุสัตว์และก็นักวิชาการผู้พัฒนาสายพันธุ์นะครับใช้เวลาถึงสิบห้าปีในการพัฒนาโคสายพันธุ์นี้นะครับนั่นหมายความว่า หน่วยงานราชการหรือว่ากรมปศุสัตว์เองก็ถือว่ามีวิสัยทัศน์ที่ดีที่ถูกต้องอยู่นะครับ ลองคิดดูนะครับ สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยกระแสวัวหูวัวอินโดบราซิลนี่นะครับกำลังแรงอยู่เลยนะครับ เกษตรกรในบ้านเราจำนวนไม่น้อยนะครับ ที่ก็ยังหลงระเริงอยู่กับกระแสวัวหูอยู่นะครับ แต่กรมปศุสัตว์เนี่ยกลับไม่ได้หลงกับกระแสไม่ได้หลงกับหมอกควันเหล่านั้นนะครับ กลับ ริเริ่มการพัฒนาโคไขมันแทรกขึ้นมาแทน ทำนองเดียวกันกับ วาย แซด โคดำนั่นแหละครับ ประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วเนี่ยกระแสบรามันแรงมากนะครับ เขาก็ขายพันธุ์บรามันตัวก็หลายล้านนะครับ ขายพ่อพันธุ์นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไปซุ่มพัฒนา โคเนื้อไขมันแทรกของเขาขึ้นมานะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของบุคคลเหล่านั้นนะครับ ประเด็นข้อที่สองก็คือเรื่องของต้นทุนการผลิตนะครับ ที่ใช้ผลิตเป็นเนื้อแดงเป็นเนื้อซากอุ่นที่เกษตรกรในบ้านเรานิยมเลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เป็นวัวที่มีต้นทุนในการเลี้ยงสูงนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นวัวที่ทนร้อนสามารถ เลี้ยงปล่อยทุ่งนะครับ เลี้ยงให้หากินตามทุ่งตามธรรมชาติได้นะครับ แต่เกษตรกรส่วนใหญ่ของเราเนี่ยไม่ได้มีโอกาสไม่ได้มีทุ่งหญ้าเลี้ยงสัตว์ขนาดใหญ่แบบนั้นนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งแถวภาคอีสานนะครับ ก็เป็นเกษตรกรรายย่อยที่เลี้ยงวัวคอกละแค่ สี่ห้า ตัวอยู่หลังบ้านนะครับ จึงใช้แรงงาน เวลาและก็ต้นทุนค่อนข้างสูงนะครับ ในการที่จะเลี้ยงวัวลูกผสมบรามันเนี่ยให้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ และเมื่อแปรสภาพเป็นเนื้อแล้วนะครับ วัวลูกผสมบรามันเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์ซากที่ต่ำกว่าวัวลูกผสมยุโรปทั่วไปนะครับ นั่นทำให้ต้นทุนในการผลิตเนื้อนะครับ ต่อกิโลเนี่ยเมื่อเทียบกับวัวสายพันธุ์ยุโรปแล้วเนี่ยจะสูงกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับ เนื้อแดงไทยจึงไม่สามารถแข่งขันทางด้านราคาได้กับ คู่แข่งขันจากไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียหรืออินเดียนะครับ การที่รัฐนะครับหน่วยงานของรัฐและกรมปศุสัตว์เนี่ยนะครับ พัฒนาโคสายพันธุ์เนื้อไขมันแทรกที่มีราคาที่ดีกว่าขึ้นมา แล้วก็เอามาแนะนำส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องและก็เหมาะสมแล้วนะครับ แต่ประเด็นที่ผม ค่อนข้างกังวลนะครับนะก็คือ ในเรื่องของการกระจายพันธุ์ไปสู่พี่น้องเกษตรกรชาววัวนะครับ เท่าที่ผมรับทราบจากการนำเสนอก็คือจะมีการกระจายพันธุ์โดยการ ให้ น้ำเชื้อฟรีนะครับ ซึ่งเกษตรกรที่สนใจสายพันธุ์นี้ก็สามารถไปติดต่อกับ ปศุสัตว์อำเภอนะครับ เพื่อที่จะให้อาสาปศุสัตว์เนี่ยมาผสมให้นะครับ น้ำเชื้อนี้ก็ฟรีนะครับ แต่อาจจะมีค่าผสมนะครับ ประเด็นที่ผมมีความกังวลและก็ คิดว่าโครงการนี้อาจจะไม่สำเร็จนะครับก็มีดังนี้นะครับข้อหนึ่งนะครับในเรื่องของการกระจายน้ำเชื้อนี่นะครับ จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับผมพบว่าน้ำเชื้อเนี่ย จะค่อนข้างมีน้อยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยกรมปศุสัตว์ก็มีการกระจายน้ำเชื้อโคพันธุ์เนื้อสายพันธุ์ต่างๆให้แก่เกษตรกรอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชาโรเล่บรามันหรือว่าแองกัสหรือว่าบีฟมาสเตอร์นะครับกรมปศุสัตว์เองเนี่ยก็มีน้ำเชื้อหลายๆสายพันธุ์หลายๆตัวนะครับมีพ่อพันธุ์หลายๆสายพันธุ์หลายๆตัวนะครับเอาไว้รีดน้ำเชื้อเพื่อกระจายน้ำเชื้อให้กับเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ แต่ว่า จำนวนน้ำเชื้อที่สามารถกระจายให้เกษตรกรได้จริงๆนั้นมีน้อยมากนะครับผมเคยไปติดต่อกรมปศุสัตว์นะครับปศุสัตว์อำเภอนะครับเพื่อจะขอน้ำเชื้อเนี่ยนะครับไปผสมวัวในฝูงนะครับ เขาให้ผมได้แค่หนึ่งหลอดต่อหนึ่งครั้งนะครับ และมันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะ มาขอน้ำเชื้อทุกครั้งเมื่อผมต้องการที่จะผสมน้ำเชื้อ ผสมแม่วัวในฟาร์มของผมนะครับ ทางแก้ไขก็คือกรมปศุสัตว์เนี่ยจะต้อง ผลิตน้ำเชื้อให้มากกว่านี้นะครับแล้วก็ จะต้องส่งน้ำเชื้อไปประจำการที่ ปศุสัตว์อาสาประจำตำบลนะครับ โดยที่จะต้องออกค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาน้ำเชื้อเหล่านั้นนะครับเพราะว่า หมออาสานะครับหรือว่าปศุสัตว์อาสาประจำตำบลเนี่ยเขาก็จะต้องมี ถังน้ำเชื้อซึ่งจะต้องมีการเติมไนโตรเจนอยู่ ตลอดเวลาเป็นประจำนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายนะครับดังนั้นกรมปศุสัตว์เนี่ยก็จะต้องดูแลในส่วนนี้นะครับ เมื่อเกษตรกรต้องการที่จะใช้น้ำเชื้อก็สามารถติดต่อไปที่ปศุสัตว์อาสานะครับหรือหมออาสานี่นะครับให้มาผสมได้เลยโดยที่ไม่ต้อง อามาขอที่ปศุสัตว์อำเภอนะครับ ประเด็นข้อกังวลข้อที่สองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับนั่นก็คือประสิทธิภาพของสายพันธุ์นะครับประสิทธิภาพในการถ่ายทอดลักษณะทางสายพันธุ์นะครับ ผมเชื่อว่าโคสายพันธุ์ไทยแบล็ก DLD เนี่ยเป็นโคเนื้อไขมันแทรกที่มีคุณภาพนะครับ ก็เฉกเช่นเดียวกันกับวัวบีฟมาสเตอร์เนี่ยนะครับเป็นวัวเนื้อแดงที่มีประสิทธิภาพมีคุณภาพที่ดีนะครับแต่ มันจะดีก็ต่อเมื่อมันเป็นวัวเนื้อเลือดร้อยนะครับแต่ถ้าเอาน้ำเชื้อมาผสมกับวัวสายพันธุ์อื่นนะครับ ประสิทธิภาพมันจะด้อยลงเป็นอย่างมากนะครับ วันนี้ผมยังไม่เห็นข้อมูลเลยนะครับว่า วัวไทยแบล็ก DLD เนี่ยเมื่อเอาน้ำเชื้อมาผสมกับวัวชาโรเล่กับวัวแองกัสวัวลูกผสมชาโรเล่วัวลูกผสมแองกัสแบรงกัสหรือว่าวัวลูกผสมบรามันเนี่ยนะครับเอามาผสมแล้วลูกเขาออกมาจะเป็นยังไงเลี้ยงขุนแล้วชำแหละทำเนื้อออกมาแล้วเนื้อคุณภาพจะได้เป็นประมาณไหนนะครับ เปอร์เซ็นต์ซากเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่มีนำเสนอเลยนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณและก็ขอให้กำลังใจ ทีมงานการวิจัยนะครับทีมงานที่ทำการวิจัยโคสายพันธุ์ไทยแบล็ก DLD เนี่ยครับแล้วก็ หน่วยงานปศุสัตว์นะครับกรมปศุสัตว์นะครับ แล้วก็ ขอให้พัฒนาต่อไปนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงนะครับจุดนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับยังต้องใช้เวลาแรงงานแล้วก็งบประมาณอีกจำนวนมากนะครับในการที่จะส่งเสริมให้โคสายพันธุ์นี้เนี่ยเป็นโคสายพันธุ์หลัก ที่ผลิตเนื้อคุณภาพสูง ป้อนตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดในประเทศและก็ตลาดต่างประเทศในในการต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ